นิดหนึ่งสำหรับเจ้าภาพแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับคืนนี้ความบันเทิงณที่เวทีตรงนี้งานกาชาดอำนาจเจริญมอบความสุขให้กับแฟนๆเต็มที่ครับ
สวัสดีค่ะ เป็นจังไดเนาะพี่น้องอำนาจเจริญหนาวบ่
หนาวสุปียังวะ
เอาหนาวมานั่งเห็นอย่างคือบ่นอนอยู่เฮียนสนะ
พี่น้องเพิ่นคิดฮอดเฮามันเดินเลยเด้เจ้
โอ้สองปีแล้วจังได้เบิ่งหมอลำ
แมนครับ
เอาเอาขอเสียงผู้ใดที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วขอเสียงเร็ว
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับตามนโยบาย
สีดบ่สีดกับห้องไปโลดบ่สันต่อไป <laughs>
เจ้าฉีดไปบัดนี้
โอ้ยข่อยก็มาจ้าท่านสิสีดเนาะเฮือ
เอาก็สิบ่ฉีด
เอาเจ้าบ่เห็นข่าวติ
ข่าวอย่าง
เอาสีดเข็มแรกปั๊บเข็มสองก็อยู่จังสิ เฮือเฮือที่มันวัคซีนมันบ่ดีข่อยก็บ่ฮู้จักบุ
ดีหมดแล้วจะเล่นทำไม
สีดแล้ว
เออดีหมดวัคซีนดีหมดพี่น้องซอยๆกันครับไม่ลุยแล้วก็เว้าไปเถอะละ
ก็บ่ว่าแหละเนาะเฮือคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องอำนาจเจริญบ่ค่อยได้มา
ครับแมน บาจังไดแน่
เอาบ่ว่าจังไดแล้ว
เจ้าไปหยังคือส่งสีฟ้าสีฟังแท้
เอาบ่ฟ้าวบ่ฟังจังไดข่อยสิไปยามพี่ยามน้องข่อยนี่มาเรียนแถวอำนาจเจริญนี่พี่น้องข่อยนี่อยู่โรงพักนี่แหม่
เยอะ โอ้ใครอยู่ไม่พี่น้องเป็นตำรวจ
เอาบ่เป็นตำรวจ
ผู้ใดสั่นไปหยัง
ติดคุกอยู่หัน
หืม ห้วยห้วยพี่น้องเพนยังคือติดคุก
โอ้ยมันก็มีเลี้ยงมีเล่าหรอเนาะจังติดคุกอยู่ซื่อๆเป็นบ้าเขาสิไปจับไปเห็นหยัง
ขาลั่นฟันแห้งกันบ่ดีได้นานะ
มันบ่ได้ขาวันคันแท่งผู้ใดทั้งสิ้น
เฮ็ดจังไหนก็ได้ติดคุก
ขี่รถต่ำตำรวจ
เฮ้ย ใหญ่ก็ขานี่เองได้ขาตำรวจเลยคุณ
โอ้ยตอนแรกก็บ่คือว่าเป็นตำรวจดอกมันก็มีเลี้ยงมีเล่ามันล่ะมันจังเปลี่ยนจังสันน่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเป็นอุบัติเหตุ
เออมันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ได้ตั้งใจ เบ้าสู้ฟังในเจลุย
มือนั่นเนาะ
เออ
พอข่อยเนี่ยไปกินงานเลี้ยงว่าสันต่อไป
เออ
เมาได้ทีปั๊บเรียบร้อยแม่ข่อยโทรศัพท์นำว่ามึงอยู่ใส่เฝ้ามาเฮียนกูไว้ไว้เฝ้ามาบ้านเฝ้ามาบ้านพะนะว่า
บ่แม่นมือเรียกตั้งอบตสลองกัน
เฝ้ามาเอาเงินอบตเฮ้ยไหนบัว
เออเป็นยังไงบาทเนี่ย
เออกระทั่งขี่รถมอเตอร์ไซค์วันวันวันมาว่าเป็นร้อยสี่สิบบุรบิดมา
ว้าฝ่าวแห้ง
บัดนี้แม่ข่อยก็ลืมข้าวโทษถามผัวอีกแล้วบัดนี้
ถามอีหยังเรา
เท่าเจ้าฮอดมองไหนแล้วเจ้าจะลืมได้อล่ะ
เออ ลำลืมยัง
แวะซื้อโรตีสายไหมไม่ข่อยแน่พะนะ
โอ้ยอยากกินหวาน
เอาให้หลานน้ำพร้อม
เออเออสิเป็นเบาหวานขึ้นแล้วแม่เจ้าเนี่ยเป็นยังไงบาทนี้พอ
เออบัดนี้ก็ทั้งเมาเหล้าทั้งขี่รถวัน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  ตำรวจปัดยุข่างหนทางบัดนี้
เพื่อนเฮ็ดหยัง
จากน้ำปอดแหล่มันเดียว ตั้งขั้นโหมน้อยพ่อวออยู่หันน่ะ พอข่อยเห็นปั๊บแล้วบ่อยโอ๊ยมันบ่แม่นหมองโรตีขายไหมบ่ไอ้สายไหมบ่เพราะว่า
แว่แว่เลยโอ้
แว่ปั๊บแล้วบ่อยขลาดไปพ่อห้วยตำรวจตัวว่าสิเบรก
เออ
จังไหนจะบิดคันเร่งตึงบัดหนึ่ง ตำรวจก็ไปพ่อตำรวจ
เออ
กล้องก็ไปพ่อกล้อง
เดี๋ยวได้ลงเบิ้งพอละวังหัน
เอากระสิบสิเบิ้งกันเนาะเฮ้อ
เอาไปเลยตีพ่อเจ้า
พูดแล้วไปจับถืออยู่ด้านหน้าพูดแล้ว
แม่เนี่ย
ไปตามตำรวจจับพ่วมเร็ว
บ่
นางแพรแวอยู่ข้างหนทางอันแหม
โอ้ยก็อยู่ตัว
กั้งขันหมจักหน่อย
เออมันแดด
หั่นแล้วเนาะเฮือ
เออธรรมดา
เพิ่นสิไปหาจับความเร็วหรือไปหากินคนเฮือใดบัว
เออ
มันนี่พระกสิเห็นปั๊บมันไว้
เออเออ
พ่อข่อยเลยว่ามันตั้งแต่คนขายลอตีขายสายใหม่ที่สะดอก
โอ้ยมันก็สิต่างกันดอกมันก็แผงต่างแผงดอก
เอาก็คนเมาเนาะเฮือสิไปหูจักหีเต้าหีเลี้ยนอีหยังเนาะเฮือบัดนี้ข่อยก็เลยว่าสิไปยามเพิ่นสะดอกว่า
เออ เออก็ดีแล้ว
โอ้ย
พี่น้อง
จะแม่นนั่น ซัวสิเล่นแต่ละเทียนี่เนาะจะเป็นโรคอีหยังกระดอกกระเดีย
มาโทษ
ไม่หยัง
เอ้ย โควิดโดนหลายจนกูเป็นโรคปอดบวมวะนี่แม่
แม
โอ้ย
่
อืม
มาเบิ่งกันนะ
เออ เซียว
ใส่เสียว
เอากับมึงนั่นเด้
โอ้ยอีหามึงเอ้ยมันมันมึงติดตามมึงหงอยู่ทั้งหลังอ่ะนะ <laughs>
มันคนละคน
ผู้ใดหนน่ะ
อันนั้นแม่ค้า
ตี
เออ
ปาดโคตรพ่อโคตรแม่นม
ธรรมดาแล้วคนเฮามันก็ใหญ่ขึ้นธรรมดาละ
หยับมาพี่
เออ
เป็นจังได
ปาดนี่บอกค่ะว่าเจ้าผู้นมเหลียเสียไผได้น้อสิสารกะตาใส่
เออ
ปัดหาไฟไหม้บ้านไผสิหิวกะตานม
เออ
โตโตมึงบ่หนักอกหนักใจจักน้อยแน่ตี
หนักอกหนักใจอยู่
เป็นจังไดนี่มึงคือยังเสียกะโหลกใส่สุดแดงคือกูอีปอบ
สุนัขกันว่ากูถาม
ไผที่หูจักว่ามึงสิใส่สีแดงคือกูเนาะ
อยู่คนละแก่มันยังใส่ถือกันได้กูเงิน
เออ
กูก็บอกว่านั่งน้ำกันนั่งน้ำกันอีปอบนี่เสียกะโหลกนั่งทั้งรถพุ่นน่ะ
แท้
ว่าอยากนั่งน้ำปลาเด็ดหรอกกูยันมึงใส่กู
กูจะไปใส่หาสแตกให้หยัง
จักแล้วฮะแต่มึงคิดว่ากูเป็นปลามึงเอาเบ็ดไปใส่กูเนาะ
เฮ้ยคือสิว่ากับขวา
ฟ้า